สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำระบบอุปกรณ์ควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่เรียกว่า Arduino Automation Control System นะครับ ระบบก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ไว้ติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับ อุปกรณ์สื่อสารที่เป็นตัวคุยระหว่างอุปกรณ์ตรวจสอบกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ ติดต่อกับ อุปกรณ์เปิดปิดหรือ เซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความเร็ว อะไรพวกนี้นะครับ ก็ติดต่อผ่านตัวนี้ โดยสื่อสารผ่านสายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งแท็บพ่วงยาวกันไปนะครับ โดยเราสามารถ มีระยะความยาวได้ถึง 1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อกับอุปกรณ์สื่อสารพวกนี้ ได้ในระดับหลายร้อยตัวนะครับ อุปกรณ์สื่อสาร 1 ตัวก็จะสามารถ สั่งการเปิดปิดได้ 5 จุดนะครับ รวมทั้งวัดเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้อีก 6 ตัวนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะแสดงการสั่งการเปิดปิด แล้วก็ตรวจสอบสถานะการเปิดปิดผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มแรกเราจะเห็นว่าตอนนี้ จะมี LED ทั้งหมด 5 ตัวซึ่งอยู่ในสถานะปิดอยู่นะครับ เรามาที่ซอฟต์แวร์นะครับ เราต้องเลือกอุปกรณ์ที่ ต้องการจะ คุยด้วยก่อนนะครับ ในนี้ก็เลือกตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะแสดงว่าอุปกรณ์ตัวนี้ประกอบไปด้วย อุปกรณ์ที่ต่อพ่วงอะไรบ้าง ซึ่งในกรณีนี้ก็คือมี LED 5 ตัวนะครับ ตอนนี้เรา เนื่องจากมันเป็นสีขาวนี่แสดงว่าเรายังไม่ทราบสถานะของมันว่ามันอยู่ในสถานะเปิดปิดอยู่ เราก็ กดปุ่มตรวจสอบสถานะปุ๊บก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงทั้งหมด ก็หมายถึงว่าตอนนี้ อยู่ในสถานะปิดทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมจะสั่งให้มันเปิดเป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 5 นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่ 135 นี่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเพราะเมื่อเรามาดูที่ตอนนี้ก็จะเป็น 135 ก็จะติดไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับ นี้กลับมาที่ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมจะสั่งเปิดตัวที่ 2 กับตัวที่ 4 แทนแล้วก็ปิด 135 ไปนะครับ นะครับ กลับมาดูก็จะเห็นว่า LED ตัวที่ 2 กับตัวที่ 4 ติดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะสั่งเปิดทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เรามาดูนะครับ อันนี้ผมคลิกส่งเปิด ก็จะเปิดทุกอันนะครับ ทีนี้ผมก็จะสั่งปิดทุกอันนะครับ สั่งปิด นี่นะครับ เราสามารถ apply ระบบนี้นะครับ ไปเป็นระบบควบคุม ต่างๆ ทั้งภายในอาคารและ ใน กลุ่มอุตสาหกรรมก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถมีประโยชน์มากมายโดยเราสามารถตรวจสอบสถานะอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งสั่งเปิดปิดได้จากส่วนกลาง ทำให้เราสามารถควบคุมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคนประจำ ในแต่ละจุด ซึ่งจะทำให้สะดวกและประหยัดและก็ปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับ ก็ขอจบการแสดง demo ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ